นี่คือจุดที่สูงที่สุดนะครับ กลางลำน้ำโขง จะเป็นเกาะก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าถ้าเป็นเกาะนี่ ก็คือจะมีน้ำรอบนะ ถึงเป็นเกาะ ไอ้นี่มันอยู่ฝั่งไทยนะครับ นี่อยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาวก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ลำน้ำก็อยู่ตรงโน้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโขดหินของฝั่งไทย แต่มันดูแล้วมันสูง น้ำมันเซาะบ่อยๆนะครับ เซาะข้างบนด้วยก็จะเป็นรอย หลายพันหลายหมื่นปีหลายแสนปีก็เป็นอย่างนี้ เป็นธรรมชาติที่ตกแต่งได้สวยงามมากนะ ผมคิดว่า โอ้โห ดู ท่านผู้ชมดูเลยนะ สวยงามมากเลย ละลานตาไปหมด ก็คือเหมือนกับมันพัดผ่านภูเขา ซึ่งมันมีหินเนาะ มันก็เลยต้าน มันต้านน้ำนะครับ มันก็เลยเกิดแบบนี้ แต่โชคดีนิดนึงที่เขาไม่มีน้ำไหลผ่านฟากประเทศไทย เพราะว่าถ้าน้ำไหลผ่านตัวนี้เป็นเกาะ ตามสนธิสัญญากับฝรั่งเศสนี่มันก็จะเป็นพื้นที่ของสปป.ลาวนะครับ แต่ที่เราดูนี่ก็คือเป็นหาดของเรา เพียงแต่ว่าเป็นหาดหินนะครับ ลงไปนู่นเลย ก็ของไทยไปเยอะมากเลย ที่ต่อกับฝั่งไทยนะ ลำน้ำนู่น มันก็จะวกเข้าไปในถิ่น คือใกล้ฝั่งของลาวมากกว่า แล้วก็เลยไปนู่นเลย ของไทยน่าจะเยอะนะครับ ช่วงนี้ ส่วนลำน้ำที่ตัดขาดก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่ถึงกับเป็นเกาะ ร่องรอยของน้ำพัดผ่านนะครับ ก็ทำให้เกิดศิลปะมากมาย ดูนะครับ <laughs> ก็ไกด์น้อยนะ เขาบอกว่าตรงนี้นี่ประมาณมี 800 โบกเนี่ยครับ <laughs> คือ 3,000 โบกเนี่ยก็ต้องนับเอาตรงนี้แหละ ชาวบ้านเขาอาจจะขยันนับเนาะ เราดูข้างบนเมื่อกี้นี่ มันคลองไม่ใหญ่ใช่ไหม พอเรามาดูตรงนี้ครับ นี่ ไม่เล็กนะครับ ที่ชาวบ้านบอกว่า 60 เมตรคงไม่ใช่แล้วนะ น่าจะประมาณ 100 ขึ้นนะผมว่า ก็เป็นลำน้ำโขงที่แคบที่สุดนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงกับแคบขนาดนั้นนะ 100 กว่าเมตรน่าจะได้เนาะ น้ำจะไหลเชี่ยวมากนะครับ ตัวนี้น้ำไหลเชี่ยวมากเลย ดาร่องน้ำก็คือน้ำมันหมุนวน มันก็จะเป็นโบก <laughs> ภาษาอีสานนะ โบก 3,000 โบกก็คือเป็นหลุมๆนั่นเองนะ ดูเป็นหลุมเยอะแยะเลยนะครับ แล้วถ้าเราดูนู่นเลยน้ำโขงนะครับ น้ำโขงนู่น น้ำโขงก็เดี๋ยวผมไปดูให้ตรงๆก่อน เริ่มหอบแล้วนะครับ เริ่มหอบแล้ว นั่นไม่ได้แคบนะครับ แต่อยู่ประมาณสัก 60 เมตร ถึง100 เมตรนะครับ ก็ถือว่าแคบที่สุดในบริเวณนี้แหละ ในลำโขงในช่วงนี้ น้ำก็จะไหลแรงมาก ดู ระบบน้ำไหลก็จะวนกลับมานะครับนี่ ที่วนกลับมาตัวนี้จะไหลกลับคืน เข้ามาตามบริเวณนี้ นะครับ ทีนี้เราดู โบกนะครับนี่ มากับหลังบ้านด้วยนะครับ นี่โบกเล็กโบกน้อยตัวนี้ก็เหลือน้ำนิดนึงนะ สงสัยเขามาเอาปลาไปกินแล้วล่ะครับ แต่ก็เมื่อมาถึงนี่ครับโอ้โห มีโบกมโหฬารนะครับ เราอาจจะลงอาบน้ำก็ได้เนาะ ให้เราลงอาบน้ำตรงนั้นก็ได้เนาะสวยไหมครับโอ้ยังกะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสระว่ายน้ำเลยนะ สระว่ายน้ำของ ถ้าเป็นสระว่ายน้ำของเราเนาะ ของบ้านเราก็น่าจะสวยมากเลยนะ นี่ มันเริ่มจากตรงนี้นี่ มันเริ่มขึ้นน้ำมันไหลเข้าบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะไปออกฝั่งนู้นนู่นนู่นเตี้ยกว่ามันก็กัดเซาะบ่อยๆก็จะเป็นหลุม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 นะ แต่ตรงนี้ก็ลึกพอสมควร ที่ลงว่ายได้นะครับนี่ผมว่า แต่ผมไม่ได้เอาไอ้นี่มา เสื้อผ้ามา นี่ลูกสาวลงไปกวากน้ำเล่นแล้วนะครับ แล้วเย็นไหมเย็นไหม
เย็นมันเย็นมันไม่ได้หันมาหันมา
ไม่ร้อนเหมือนน้ำ
ไม่ร้อนค่ะ
ไม่บอกก็แสดงว่า จำนวนน้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่าตากแดดขนาดนี้ก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวผมลงไปนั่งด้วย เพราะว่าดูสวย <laughs> เราบ้าง เป็นแหล่งน้ำที่สวยงามมากเลยทำธรรมชาตินะครับนี่ เนินหินตัวนี้นี่ มันไอ้นี่มามัน คือไหลเอาต้นไม้มาค้างนะตรงนี้นี่น่าจะสูงมากนะบางทีนี่น้ำโขงอาจจะ ท่วมทีละไม่นานนะบริเวณนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
FC จ๋าดูปลาดูปลาเอาเลย ปลาเอาเลยเยอะเลย
เอาถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย ไปตัดเอา ถ่ายการเล่นน้ำของ
นี่มีปลาอะไร
จะลงไปเลยได้ไหมเนี่ย
ลุงยานะ
อุ้ย น้ำเย็น ใส่หน้าก่อนน้ำเย็นโอ้ยใส่หัวกันเด้อ
ฝากเฉยๆแม่เลิกถ่ายแล้วเครื่องไม่ร้อน แม่เล่นน้ำก่อน
โอ้ย อาบน้ำได้เลยนะเนี่ย ดู หลังบ้านจะลงน้ำแล้วนะครับ
แม่
ลงไปลอยเลย โอ้น้ำสวยมากนะครับโอ้โหเป็นสระว่ายน้ำที่สวยมากเลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่ากุชชี่เหรอคนละที่กันนะ กับตรงนั้น เนี่ยถ่ายเราหรือถ่ายเขาเนี่ย
ไม่แพนไงแพนไงแพน
เอ้ย
แพนกล้อง
เราอยากล้างหน้ามากเลยแต่ว่าเรา
ครับตรงนี้เอาเท้าลงไม่ได้
จริงเหรอลูก
อ้าว
อ้าวแม่
ขอโทษ
เอาเท้าลงไม่ได้เอาหัวลงได้ไหม
ถ้ากรมเจ้าท่ามาเห็นเขาจะปรับ5,000ครับ
จริงเหรอโอ้ยโทษทีโทษทีเราไม่รู้
เหรอโอ้ยตายแล้ว ทำไมไม่เขียนไว้เนี่ยกรมเจ้าท่านี่หลอกลวงเราแล้วนะ
เออต้องเขียนด้วยนะ
ต้องเขียนไว้สิถ้าอะไรจะทำให้ผิดกฎหมายก็ต้องเขียนไว้นะ
เราต้องมีไกด์ครับเราถึงจะรู้ครับ
โอ้ยได้แล้วจับไกด์เรียกค่าถ่ายเรือเรา ระดับน้ำน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับมีขอ
จับไก่น้อยเรียกกระถ่ายเลยใช่ไหม
บนี่สวยมากเลยนะ นี่ต้นประมาณต้นเดือน ธันวามกราอะไรทำนองนี้น่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับตอนนี้มันเมษาแล้ว ก็อาจ
โลชั่นกันแดดจะออกไหม
จะถึงพฤษภาเนาะ พฤษภาอาจจะยังน้ำเยอะอยู่ โอ้เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ
เนี่ยฟ้าดูปลาเนี่ยแบบ เยอะมากเลย
นะ ดูความแรงของน้ำนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้นะมันอาจจะลอยมาตามน้ำนะครับมันมาตกหลุมตามวนบริเวณนี้มันก็เลยอยู่ติดตรงนี้ ครับส่วนมากก็ หลุมก็ทั้งเล็กทั้งใหญ่แหละครับดู ที่ใหญ่ก็ถ้ามา ประมาณต้นเดือน
พ่อใหญ่มีปลาด้วย
คือต้นเดือนนะ ไม่ใช่ต้นเดือนนี้นะคือต้นฤดูกาลหน้าแล้งเดือก็จะมีน้ำบ้างนะ นี่เห็นไหมมันยังเหลือน้ำอยู่ด้วยนี่
จับ
หลังบ้านก็จะลงไปจับปลาแล้วนะครับ ก็จะโดนผี ตบบ้องหู ประมาณนั้นนะ นี่ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร
อุ้ยมีกุ้งด้วยพี่นี่มาดูมีปลาด้วย
สวรรค์สร้างชีวิตมันนะครับ
นี่มีปลาด้วย
นี่ฝนตกเที่ยวนี้น่าจะ ปลาพวกนี้น่าจะหนีได้เนาะเพราะว่าน้ำนี่ ตรงนู้นก็คงลึกอยู่นะ
นี่พ่อใหญ่ดูปลาตัวนี้นี่
ถ้าบ่อนี้ก็ลึกพอสมควรนะ มันถึงเก็บน้ำได้นานขนาดนี้
พี่จ๋าดูปลา ดูปลาค่ะดูปลา
นี่ปลาตัวใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้นก็มี
นี่ค่ะมีปลาด้วย
เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
นี่ไงเอาเลย